ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำอาหารบ้านๆ นะครับ แต่สิ่งสำคัญนะ ผมจะแนะนำนี่ครับ ก็เรียกกระเจียว เจียวนะ กระเจียว กินแล้วมันปลอดสารพิษเนาะ แต่มันแบบสะอาดแล้วก็มันดีต่อสุขภาพนะครับ วันหนึ่งเขาบอกให้กินผักได้เยอะๆ นะครับ แล้วก็ครึ่งจานก็ดี อันนี้ส้มตำยิ่งมีแต่ผักเยอะนะ ผมไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ตำปูปลาร้า ปลาร้าสุกนะครับ อันนี้ก็ยำขนมจีนนะครับ ซึ่งเป็น ผมกินไม่หมดหรอกครับเนี่ย แจกอีกสองคนกิน กินนิดหน่อยครับ อันนี้มีอะไรนะ หมูยอ แล้วก็มีปลาทูนะครับ ไปซื้อตลาดบิ๊กซีโนนสูงครับ รสชาติเป็นไงลองชิมดูหน่อย ก็ได้ ใส่ปลาป่น ปลาผง เนี่ย นี่ครับ อาหาร แต่ว่าเขาเช็คว่าก็ใส่พริกเยอะไหมเนาะ อันนี้มีลูกน้องมาเต็มเลยครับ <laughs> แนะนำเนาะ ได้แล้ว สุขภาพ กระเจียว โอ้ ลูกน้องมาเต็มเลยครับ ได้กินส้มตำ มาวันนี้แปลกๆ กินส้มตำ นะครับ อยากจะแนะนำ ครับ แล้วก็มะเขือ หน้าฝนครับ นึ่งไปเลยครับ มะเขือ เป็นปลาทู โปรตีนเนี่ย น้ำขนมจีนครับ อร่อยเลย อร่อยครับ ใช้ได้ ได้ครับ ครับ ขนมจีนหากินยากนะครับ ยำขนมจีนอย่างมาก 50 บาท อร่อยเลยครับ ครับ วันที่ 22 พฤษภาคม 65 ครับ ประมาณเที่ยงกว่าๆ <laughs> ครับ เนี่ยสำคัญตัวนี้ จะกินหลายๆ ครับ Enjoy Have lunch ครับ